ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะฮะเข้ามากันได้ตลอดช่วงรายการนะครับบอกเราหน่อยว่าพื้นที่ของท่านตอนนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรเจอฝุ่นควันบ้างหรือเปล่าหรือว่ามองจากจุดไหนเห็นควันจากจุดไหนอย่างไรช่วยกันจัดรายการได้ตลอดช่วงรายการเลยนะครับ
ครับโดยเฉพาะเส้นทางสัญจรถ้าเกิดว่ามีไฟป่าหรือว่ามีไฟไหม้ริมทางให้ติดต่อได้เลยทันทีนะครับเพื่อที่จะระงับเหตุได้ไวเพื่อให้ไม่ลุกลามและแน่นอนว่าลดมลพิษในอากาศได้ด้วย
ครับ ไฟข้างทาง ครับ ครับ
ครับไปติดตามเรื่องของสถานการณ์หมอกควันไฟป่ากันก่อนนะครับก็มีหลายส่วนหลายหน่วยงานช่วยกันในเรื่องของการดับไฟแล้วก็เรื่องของการป้องกันปัญหาเหล่านี้ครับไปดูเรื่องของฝนหลวงกันบ้างนะครับศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือได้มีปฏิบัติการในการที่จะแก้ไขสถานการณ์หมอกควันไฟป่าในอุทยานแห่งชาติออบหลวงอำเภอฮอดนะครับหลังจากที่ไฟนั้นลุกลามมาเป็นวันที่ 3 โดยมีการเปิดช่องอาคารให้ฝุ่นควันนั้นลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมประชุมหารือวางแผนกับนายรังสรรค์บุตรเมืองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือและนักบินของฝนหลวงก่อนขึ้นปฏิบัติการแก้ไขปัญหาหมอกควันหลังจากที่ช่วง 2 วันที่ผ่านมานั้นเกิดไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่โดยมีจุดหน้าผาสูงที่ดอยผาดำยากต่อการเข้าไปดับไฟครับ
ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือนะครับได้ขึ้นปฏิบัติการระบายหมอกควันที่ปกคลุมในพื้นที่อำเภอตอนล่างของเชียงใหม่ทั้งอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าและอำเภอใกล้เคียงนะครับซึ่งประสบปัญหาไฟป่าโดยใช้เครื่องบิน CN 235นำน้ำแล้วก็น้ำแข็งแห้งไปโปรยยังพื้นที่เป้าหมายที่อำเภอฮอดและก็อำเภอดอยเต่าครับจากนั้นมีการฉีดน้ำเย็นให้เป็นละอองน้ำเพื่อก่อกวนสภาพอากาศที่กดทับหมอกควันให้เปิดเป็นช่องให้อากาศยกตัวขึ้นพัดพาหมอกควันลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะสลายตัวไปบนชั้นบรรยากาศที่สูงขึ้นและหากสภาพอากาศเหมาะสมก็จะมีการสร้างฝนหลวงสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ทางการเกษตรและเติมน้ำเหนือเขื่อนด้วยครับ
อย่างไรก็ตามนะครับจากสถานการณ์ไฟป่าที่ทำให้เกิดควันไฟสะสมในพื้นที่อำเภอตอนล่างของจังหวัดเชียงใหม่นั้นก็ยังคงมีความเสี่ยงสูงหากเกิดกระแสลมจากทางทิศใต้พัดขึ้นมาในตัวเมืองก็มีโอกาสสูงที่จะพัดพาควันไฟเข้ามาจนทำให้สถานการณ์ฝุ่นควัน PM 2.5 นั้นขยายตัวเข้ามาอย่างเขตตัวเมืองได้ครับ
ครับต้องบอกว่าเรื่องของ